ครับ สวัสดีครับ สาวสาวโรงงานค่ะ ออกแบบผลิตภัณฑ์ ออกแบบผลงานในร้าน เอ่อ ร่วมกับโค้ชเทียนแล้วก็ซีซีค่ะ
นะครับ
ก็จะมีในส่วนของการสั่งงานแล้วก็บีฟบีฟงานกับช่าง แล้วก็ดูแลการผลิต ถ้างานชิ้นไหนที่แบบที่มันมี detail เยอะแล้ว เราคิดว่าถ้าถ้าปล่อยอ่ะเดี๋ยวเราอาจจะพลาด เราก็ต้องคอยติดตามว่าขั้นตอนมันมีติดขัดตรงไหน เพราะไม่อยากให้งานช้า เอาปัญหาไหนก่อนครับ จะบ่อยจะบ่อยเอาวาดรูปมันล่ะวาดรูปเนี่ย
การออกแบบเนี่ย
จริงๆอ่ะดังถ้าลูกค้ามีมาเลยอ่ะซึ่งซึ่งลูกค้าก็เออเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็มีมาเลยนะ ไปดูภาพใน Google ที่เป็นสเปคที่ฉันชอบอยู่แล้ว เขาก็จะมาบอกเลยว่า อย่างนี้ตรงนี้สองเมตรตรงนี้จบ ไม่ต้องไม่ต้องวาดรูปเลย คุยกับช่างช่างขึ้นได้เลย บางชิ้นนี่ก็คือลูกค้า ห้าสิบ ห้าสิบ มันก็เป็นการทำงานร่วมกัน เป็น custom made together อืม แต่ถ้าไม่มีไอเดียเลย โดยเฉพาะงานเก่าเล่าใหม่ งานที่แกะจากอันโน้นนี้นั้น แล้วอยากจะรวมเป็นอะไรสักอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่รู้เลยว่ามันจะยังไงอย่างเงี้ยเราต้องวาด มีค่ะ มีเรื่องการสื่อสารแน่นอนมันก็เข้าใจผิดก็ไม่จะเรียกว่าเป็นปัญหาไหมก็ อืม ก็เหมือนกับมันก็ต้องมีบ้าง เพราะบางทีเราอาจจะสื่อสารไม่หมด แต่เราก็อาจจะพูดน้อยไป จริงๆการวาดภาพเนี่ยจะดีมากกว่าคำพูดเลยค่ะ คือการเขียนเนี่ยจะเป็นหลักฐานที่ดีในการสื่อสาร ใช้มันเป็นตัวอ้างอิงได้ว่าเราได้ confirm กันยังไง พูดเฉยๆก็สื่อสารกันเดี๋ยวมันก็ผิดพลาดแล้วนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อดีค่ะ เป็นหัวหน้าแผนกคัดเพชรของร้านสยามเวลค่ะ หลักๆก็คือเนี่ยค่ะ ก็มีหน้าที่คัดเพชรลงตัวเรือนค่ะ เวลาที่ลูกค้ามาสั่งทำแหวนกับเราอย่างเงี้ยค่ะ ตัวเรือนก็จะมาแบบนี้ ดีก็จะมีหน้าที่ที่คัดเพชรลงกระเป๋าแบบนี้ค่ะ เพชรแฟนซีค่ะ มีกลม ทัปเปอร์ บาเกต แล้วก็มาคีอะค่ะ มาคีก็คือเพชรที่รูปทรงคล้ายๆเม็ดข้าว
ในการทำงาน
ปัญหาของแผนกคัดเพชรก็คือว่ามันจะเป็นการกดดันของแผนกเรามากกว่าค่ะ คือเราจะคัดเพชรที่มีคุณภาพดีที่สุดให้ลูกค้าได้ไหม ซึ่งจริงๆวัตถุดิบของสยามเวลเรามีคุณภาพอยู่แล้วค่ะ แต่แต่มันจะเป็นการสร้างความกดดันให้เรามากกว่า เราอยากจะให้ลูกค้าได้สินค้าที่ดีที่สุด สวยงามที่สุด แล้วก็มีคุณภาพดีที่สุดอะค่ะ ก็เป็นตัวเรือนของทางร้านสยามเวลเองที่มีขายอยู่หน้าร้านนะคะ ซึ่งลูกค้าก็สามารถไปเลือกซื้อได้ค่ะ ของเรามีอยู่สองสาขาที่เซ็นทรัลเวสเกตแล้วก็ดีโอสยาม ดีคัดเองกับมือเลยค่ะ แล้วก็มีน้องๆทีมงานอีกหลายคนช่วยๆกันค่ะ
สวัสดีค่ะ อ้อยค่ะ แผนกคัดพลอยค่ะ หน้าที่แผนกคัดพลอยคือคัดพลอยในสต็อกลงตัวเรือนค่ะ พลอยในสต็อกเรามีหลายรูปแบบค่ะ เราคัดใส่ตัวเรือนแล้วเราต้องมาดูสีดูไซส์ดูเหลี่ยมให้เหมือนกันค่ะ มีสองรูปแบบค่ะ แบบที่หนึ่งเป็นงานงานสั่งที่ลูกค้าออเดอร์มาค่ะ แบบที่สองเป็นงานที่สวยๆลูกค้าเห็นวางขายหน้าร้านสยามเวลค่ะ จะมีทับทิมไพลินมรกตบุษราคำพิงค์ซัฟไฟร์ค่ะ ส่วนมากจะเป็นมรกตค่ะ มรกตเราต้องเอาไฟสวยๆเนื้อสะอาดสะอาดแต่นี่เราส่วนมากเราจะเจอจุดดำๆหน้ามีตำหนิ จะบิ่นง่ายค่ะ ถ้าเราคัดมาอย่างนี้เราเอาไปฝังเราต้องเน้นช่างช่าง ให้ช่างทำเบาๆเพราะมันมรกตมันแตกง่ายค่ะแล้วเราก็ต้องไปเปลี่ยนค่ะ เราต้องเอามาเปลี่ยนอีกก็ต้องเสียเวลาค่ะทับทิมไพลิน บุตรพิงค์จะไม่ค่อยมีปัญหาเท่ามรกตค่ะ นี่คือฝีมือล้วนๆของแผนกคัดพลอยค่ะ
ผมสวัสดีนะครับหัวหน้าช่างทองสยามเวลนะครับ คือรับงานสั่งทุกอย่างครับที่สยามเวลสั่งมาครับไม่ว่าสร้อยแหวนกำไลอะไรทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นจิวเวลรี่ ผมจะรับทำทุกอย่างครับ ก็ก็มีบ้างนะฮะบางทีงานลูกค้าต้องการบางทีเราก็อาจจะทำ ไม่ถูกใจลูกค้าบ้างแต่เราก็ยินดีจะแก้ไขให้จนถูกใจลูกค้าจนลูกค้าพอใจ ลูกค้าสั่งแบบไหนเพราะเราจะบริการลูกค้าเต็มที่ ทำให้จนลูกค้าพอใจ นี่คือ แผนกของเรานะครับเพราะเราต้องการให้ลูกค้า ประทับใจในสิ่งที่เราทำ
สวัสดีครับ ผมซ่อมครับ ซ่อมแก้งานทุกอย่าง ที่พัง ตอนนี้ของลูกค้าเขามาให้เจาะมุกอะครับ ได้เลยครับได้ครับ เจาะรูเข้าไปเงี้ยเจาะมุกโอ้ย ใช่ถ้างานต้องแก้ต้องอะไรต้องมานี้ต้องซ่อมหรือพังมาก็ต้องรับซ่อม โอ้โห อย่าบอก <laughs> ยากมาก ยากแต่เราก็ แต่ครับสามารถทำได้ ทำไซส์นั่น งานทำไซส์สร้อยขาดอะไรมั่งก็เลยกระบองนะฮะสุดกระบองเลยกระบองอีกบางเจ้ามีสมัยก่อนมีฝรั่งมาอะไรเงี้ยบางทีเลยกระบองอีก ทำได้ฮะแต่ต้องอยู่ที่หน้างานด้วยครับ คือส่วนใหญ่มันจะไม่มีปัญหาเราทำได้หมด
ครับแผนกช่างฝังครับของสยามเวลครับผม รับฝังงานทั่วไปครับไม่ว่าจะเป็นงานเพชรงานพลอย ครับผม ก็แล้วแต่งานครับงานยากง่ายถ้างานยากก็จะมีปัญหาหน่อยแต่ก็ ฝังได้ไปด้วย ก็เสร็จก็ไปด้วยดีครับผมไม่มีปัญหาก็แก้ได้
สวัสดีค่ะ น้องไอซ์นะคะ เป็นฝ่ายขายหน้าร้านสยามเวลค่ะ อย่างแรกเลยก็จะคอยดูแลต้อนรับลูกค้านะคะ ทุกท่านนะคะที่เข้ามาใช้บริการนะคะ ที่สยามเวลของเราค่ะ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นงานสำเร็จรูปหน้าร้าน หรือจะเป็นงานสั่งทำนะคะ ทางร้านเราก็รับทำหมดค่ะ ก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะคะ ที่เราจะต้องมีการพบปะพบเจอปัญหานะคะ แล้วก็อุปสรรคในการทำงานระหว่างกระบวนการทำงานนะคะ ทีนี้เราก็จะมีการร่วมแก้ปัญหากับทางไม่ว่าฝ่ายช่างหรือฝ่ายทางลูกค้าให้ตอบโจทย์ชิ้นงานออกมาได้อย่างเต็มที่ค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเสือครับ เป็นแผนกเลเซอร์ครับ ครับ อย่างเช่นเครื่องนู้นนะครับ เป็นเครื่องเลเซอร์เกี่ยวกับพวกต่อไซส์ ยิงเตย ยิงขอบ หรือว่างานประกอบ หรือว่างานที่มีปัญหามาจากลูกค้า ซึ่งทองจะมีปัญหา เครื่องนู้นสามารถทำได้ครับ เป็นเลเซอร์ตัวหนังสือนะครับ เอาไว้แกะลาย แกะชื่อ แกะตัวอักษร ที่ลูกค้าต้องการ เครื่องนี้สามารถทำได้นะครับ
สวัสดีค่ะ ดาค่ะ แผนกผลิตนะคะ ตรวจสอบ คิว ซี ค่ะ ก็ตั้งแต่ควบคุมตั้งแต่ส่งช่างทองช่างฝัง ช่างฝังชุบ แล้วก็ครั้งสุดท้ายกลับมาตรวจสอบอีกที ก่อนที่จะส่งวางขายหน้าร้านสยามเวลค่ะ มีค่ะ ก็มีปัญหากับช่าง มีรูปแบบอะไรบ้างที่ไม่ค่อยตรงตามที่เราต้องการ ก็ให้ช่างแก้เถียงกันไปให้ลูกค้าได้งานที่ออกมาให้ เหมือนที่ลูกค้าต้องการนะคะ
อนงค่ะ อยู่แผนกทั่วไปนะคะ มีเอ็กซเรย์ชิ้นงานค่ะแบบงานแหวนที่ทำสำเร็จแล้ว แล้วก็มีจัดเก็บแม่พิมพ์ ที่แบบเป็นเป็นแม่พิมพ์ที่แบบใช้ขึ้นตัวเรือนนะคะ แล้วก็มีเก็บเอกสารทั่วไป พวกบล็อกยางพวกอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีทำซ่อม display ที่ชำรุดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นตัวนี้ เราทำเองใช้เองอะค่ะ ก็ไม่ค่อยมีจะเจอปัญหาอะไรมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้จะแบบสบายสบายจะไม่ค่อย มีเรื่องเพราะว่าเราทำคือแบบงานสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วอะค่ะ พร้อมที่จะเข้าสต็อก อะไรประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีครับโค้ชเทียนครับผม เยอะครับตั้งแต่ ดูส่วนเสริม คิว ซี ดูบล็อกยาง ดูงานต้นแบบ ดูในส่วนที่เป็นงานสามมิติที่มาจากคอมพิวเตอร์ display ที่ มีการชำรุดแล้วเราสามารถ ซ่อมเองได้ หรือแม้แต่การที่เราดู พลอย ตรวจพลอย ฝังพลอยว่ามันจะลงตัวเรือนได้ไหม ก็ อย่างที่เจอบ่อยๆก็คือแบบจะ ขนาดจะไม่ใช่ ไม่ใช่กับสิ่งที่ ทางหน้าร้านส่งมาครับก็ต้องมาแก้ แก้ตั้งแต่ต้นนะครับผม ส่วนใหญ่จะแก้ไขได้ครับผมแต่บางปัญหาอาจจะแก้แก้ยากนิดนึงแต่ยังไงต้องต้องค่อยๆแก้กันไป
คือถ้าลูกค้ามี ความชอบ หรือว่าภาพมาเรายินดีทำให้เพราะว่าเรา custom made to you อยู่แล้ว
ดีอ่ะคัดเองกับมือแล้วก็มีน้องๆทีมงานอีกหลายๆคน ก็ตั้งใจทำกันอย่างเต็มที่อะค่ะ
แต่ถ้าแบบไม่มีไอเดียมาก็มาพูดคุยกันได้เพราะว่าเราก็ ชอบที่จะ ออกแบบร่วมกับลูกค้าเหมือนกัน
ทุกชิ้นที่ขายหน้าร้านสยามเวลที่ลูกค้าต้องการ เป็นฝีมือแผนกคัดพลอยล้วนๆเลยค่ะ
บริการและดูแลลูกค้าทุกท่านอย่างเต็มที่ค่ะ
มั่นใจได้นะคะ มาตรฐานของเราเราตรวจมาตรฐานของเราแน่นอนอยู่แล้วค่ะ
งานชิ้นนึงเนี่ยเราผ่านกันหลาย หลายที่ว่าหลายหลายตา
คือเปอร์เซ็นต์อะถึงแน่นอนเกิน เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะสบายใจได้เลยค่ะ
ยินดี ทำให้ทุกอย่างนะครับที่ คิดว่า คุณมีแบบไหนสวยๆมาผมจะทำให้ทุกทุกอย่างให้จนลูกค้าพอใจนะครับผม
ก็อยากให้ลูกค้ามาซื้อของที่สยามเบลนะครับแล้วก็ จะได้มีงานทำเยอะๆครับผม
ไอ้ก็อยากจะขอขอบพระคุณนะคะลูกค้าทุกท่านนะคะที่ได้มาร่วมใช้บริการนะคะของทางสยามเวลของเราค่ะ
ค่ะก็เชิญมาใช้บริการที่ร้านสยามเวลของเราได้เลยนะคะ
มันไม่ยิง อ่าฮ่าฮ่ามาตายน้ำตื้น